มาเจ้า วันนี้แม่นิดจะปามากิ๋นแกงหน่อไม้ไร่บ้านเฮา สุดยอด น้ำนี่หน่อไม้หลาย มีน้ำปูกับตวย น้ำปูบ้านเฮา ลำลำ ข้าวเหนียวจิ้มได้เลย กล้องมัวๆ ก่อ เสียงดังบ่ดังบ่ฮู้นะเจ้า เสียงดังไม่ดังคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ แกงใส่กบนี่ หันกั๋นก่อ ขากบ น้ำปู จ้ำน้ำปูใส่ ฝนตกหลายแก่ช่วงนี้เมืองน่าน น้ำท่วม ก่ำลังจะหยุดตกนะวันนี้ หลายพื้นตี้มันท่วมเนาะ เป๋นต๋าอีดู วันก่อนแม่นิดก็ไปจ้วย ขนของขนเสบียง ไปส่งหื้อเปิ้น บางบ้านแม้แต่เสื้อผ้าก็ไม่เหลือ ไหลไปกับน้ำหมด ขนเอาของกิ๋น ของใจ๊ เสื้อผ้า ไปหื้อ หันจาวบ้านแล้วเป๋นต๋าอีดู เหมือนเปิ้นเหมือนเฮาเนาะ ภัยแบบนี้ ท่วมหลายแต๊ปี๋นี้ เป๋นต๋าน่าดีกั๋ว ประวัติศาสตร์ บางบ้านมีแต่คนแก่ ถ้าตกติดต่อแหมบ่หยุด มันก็จะท่วมแหม อันนี้น้ำก่ำลังลดเนาะ เปิ้นก่ำลังเก็บบ้านกั๋น แต่เจ๊ามาแหมละลอก น้ำหลายแต๊ปี๋นี้ น่ากลัว ตังอื่นตังแป้ ลำปาง เจียงฮาย ก็โดนเหมือนกั๋นเนาะ สุโขทัยเนาะ ดูแลสุขภาพกั๋นตวยนะเจ้า หน่อไม้ไร่บ้านเฮา ต้องเอามาตุ๊บแบบนี้ แก๋งถึงจะลำ เสียงถุงเงิน ถุงเงินเสียงดี เสียงถ้าจะบ่ดัง ก่ำลังเอาไมค์ใหม่มาลอง สั่งไมค์ก่ำลังมาได้วันนี้ เอามาลอง บ่ฮู้ดังบ่ดัง บ่ฮู้เปิ้นต้องตั้งค่าก่อนก่อ เอามาแบบนี้ เอามาชาร์จแบตแล้วก็เสียบกับโทรศัพท์เฮาเลย คลิปแรกสำหรับไมค์ใหม่ ลองไมค์ จะหมานบ่หมาน หมานคนดู จิ้มหอมสักกำนี่ น้ำปู น้ำปูใหม่ หอมหอม ปูนาบ้านเฮา ทำจากปูนาล้วนๆ อิ่มแล้วเจ้า ของลำอยู่ตี้คนมักเนาะ ลาปี้ลาน้องไปก่อนนะเจ้า คลิปนี้ อยู่ดีมีแฮง ตังไหนตี้ประสบภัยเกี่ยวกับน้ำท่วมก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะเจ้า เป็นก๋ำลังใจ๋หื้อนะเจ้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า